สวัสดีค่ะ ช่องมุกมิลค์ สตอรี่นะคะ แล้วก็สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคนด้วยนะคะ ไลฟ์นี้นะคะก็เป็นไลฟ์สดครั้งประมาณที่ 3 มั้งคะ ที่ออกมาไลฟ์สดนะคะ ด้วยไม่ค่อยสบายค่ะนะอยากจะไลฟ์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะทุกคน <coughs> รอสักครู่นะคะ รอ FC นะคะ รอ FC นิดนึงนะคะทุกคน ก็เริ่มเลยแล้วกันนะคะทุกคน ก็ครบ1ปีนะคะ ครบ1ปีนะคะกับเส้นทางของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เส้นทางเดินมาตลอดระยะเวลา1ปีนะคะ จากเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่งร้องไห้นะคะ ภาพยังติดตาอยู่เลยค่ะนะคะ ก็เป็นชีวิตช่วงหนึ่งนะคะ ที่มีความทุกข์ใจนะคะ ก็เป็นชีวิตช่วงหนึ่ง แล้วก็ตั้งสติได้นะคะ ถือว่าตั้งสติได้ดีทีเดียวนะคะ ได้เร็วด้วย ตั้งสติเร็วมากนะคะ ในการที่จะต้องดำเนินต่อไปนะคะ ชีวิตต้องก้าวต่อไปนะคะ ก็เหตุการณ์ที่ผ่านมา1ปีนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ที่เหลือก็เป็นกำไรของความสำเร็จนะคะ ลองย้อนไปถ้าเป็นตัวเราถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้เจอเนี่ย ก็คงจะ เจ็บปวดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้นทุนชีวิตของเราไม่เท่ากันด้วย เผอิญว่าต้นทุนของชีวิต ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมีต้นทุนชีวิตของ FC นะคะ ที่ติดตามมา สมัยอยู่ฟินแลนด์นะคะ ทำคอนเทนต์ต่างๆนะคะ จนมานะคะแต่งงานมีครอบครัวก็ ใช้ชีวิตนะคะ ในการเดินสายออกคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ เดินสายออกคอนเสิร์ตต่างๆ จนมามีลูก2คนนะคะแล้วก็ชีวิต ก็ ชีวิตคู่นะคะก็ เจอกับ ปัญหานะคะ ทุกคนก็คงทราบดีนะว่าปัญหามันคืออะไรนะคะ ก็เราก็ไม่เจาะลึกลงไปนะคะ ปัญหานั้นๆ จนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใช้ความเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ จับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมด เจอมิตรภาพที่ดีนะคะเจอกัลยาณมิตรที่ดีมากๆนะคะ ในการที่เป็นอินฟูนะคะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ สินค้าหลายๆตัวนะคะ แล้วก็ พยายาม ให้ค่ายโตนะคะให้ค่ายโตเกียวมิวสิกโตขึ้นนะคะ ก็ออกมาก็มีนักร้องไม่กี่คนนะคะซึ่งตรงนี้แอดก็เคยพูดไปแล้วนะคะ มีนักร้องไม่กี่คนนะคะที่เป็น นักร้องประจำค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ หลังจากนั้นก็ มีการประกวดเนาะมีการประกวด หาศิลปินเพิ่มนะคะหางานเพิ่มต่างๆนะคะ ก็ ถือว่าเส้นทางเดินนี่ก็ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ บางช่วงก็เป็นหน้าฝนเนาะพอเป็นหน้าฝนเนี่ย ก็งานก็จะน้อยนะคะแต่อาศัยว่าเราจัดเป็น EP นะคะ จัดงาน ในที่ร่มนะคะก็สามารถทำรายได้นะคะ ก็ร้านแตกนะคะ บัตร EP 29 129 นะคะ ก็ตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 41 นะคะ ก็ประสบผลสำเร็จทุก EP นะคะ EP แรกๆก็ เป็นสถานที่แบบ โอเพ่นนะคะ จนมา EP หลังๆนี่ก็มาใช้ของมหาลัยขอนแก่นเนาะเป็นโรงละคร ก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะคะ แล้วก็ คอนเสิร์ตต่างๆนะคะ เวทีคอนเสิร์ตต่างๆ ก็จัดเป็นรูปแบบต่างๆไปนะคะ ก็มีการพัฒนานะคะ ก็ตั้งเป็นโตเกียวมิวสิกนะคะโตเกียวลัมซิ่งคอนเสิร์ตโตเกียว นะคะคอนเสิร์ตโตเกียว <coughs> หลังจากนั้นมาก็พัฒนาอย่างที่เห็นนะคะ ทุกคนมีตลกล่าสุดก็มีตลกแล้วนะคะ ตรงนี้ทุกคนก็คงได้เห็นนะคะ กว่าชีวิตคนคนหนึ่งนะคะจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยทุกคนมันก็ไม่ง่ายนะคะ แต่อาศัยว่าความเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ความเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ตอนนี้ก็สร้างอาณาจักรนะคะของโตเกียวมิวสิกนะคะ ถ้า อาณาจักรนั้นสำเร็จนะคะ ต่อไปการจัด EP ต่างๆ ก็ไปจัดที่ อาณาจักรโตเกียวมิวสิกนะคะ จะได้ไม่ต้องไปจัดที่ขอนแก่นนะคะ ที่เป็น หอประชุมนะคะ ของมหาลัยขอนแก่น แล้วก็ทำบ้านนะคะ จริงๆแล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีบ้านอยู่แล้วนะคะ มีบ้านมีที่อยู่แล้ว แต่อยากจะสร้างในที่ขอนแก่นนะคะ ซึ่งมันก็เป็นเมืองหลวงของภาคอีสานนะคะ ขอนแก่น เราจะเดินทางไปไหนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ ก็ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมกันนะคะ ซึ่ง จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นจังหวัดที่เดินทางไปไหนก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ จะไปกรุงเทพ นะคะ มีสนามบินมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยยังมีงานที่กรุงเทพนะคะ อีกหลายอย่าง อย่างวันเนี้ยโอ้โหขึ้นล่องเลยนะคะเนี่ย เมื่อวาน ก็ไปถ่ายหนังนะคะ เมื่อวานไปถ่ายหนัง กลับมาอุดรก็ไปงานที่กรุงเทพอีกนะคะ ก็เดินทางก็เหนื่อยแทนนะคะ เหนื่อยแทน ศิลปินนะคะ แล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เสียงไม่มีแล้วค่ะนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เสียงจะหายอยู่แล้ว ก็ รักษาสุขภาพด้วยนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอสโนตเซลเลยค่ะ รับงานให้น้อยลงหน่อยนะคะ แต่ ค่ายมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ FC บางทีมันหยุดไม่ได้ค่ะ งานมีแล้วเราก็ต้องไปนะคะ ก็นำพาศิลปินไปหาเงินหาทองนะคะ นำค่ายไปหาเงินหาทอง นะคะ ถ้าเราหยุดมันก็หมายถึงเงินไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของค่ายโตเกียวมิวสิกนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ในการลงทุนแต่ละชุดหรือว่าแต่ละโชว์เนี่ยมันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะ FC เพื่อให้ FC แล้วก็ผู้ชม นะคะ ได้รับ ความคุ้มค่าที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือแนวความคิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ความสำคัญกับ FC มากๆนะคะ ในการโชว์บนเวทีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ สร้างผลงานนะคะ ให้เจ้าภาพนะคะ ได้ดูว่าผลงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเป็นที่ประจักษ์นะคะว่า ทำผลงานออกมาได้ดีนะคะ มีความคุ้มค่านะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะ ก็เดี๋ยวจะมีชุดใหม่ออกมานะคะ ชุดแดนเซอร์ชุดอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นไปนะคะ มีการพัฒนาขึ้นไปเพื่อความเป็นสีสันของเวทีนะคะ ทำโชว์ให้น่าดูน่าชมนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยในการที่ออกคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ย นะคะ ให้ความสำคัญกับ ผู้ชมที่อยู่หน้าเวทีมากนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะไม่นำ คือจะไม่นำตัวเองนะคะให้โดดเด่นบนเวที เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เป็นจุดศูนย์รวมของค่ายอยู่แล้วนะคะ ในการที่จะแสดงโชว์เนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมกับ ศิลปินนะคะมี แล้วก็ ให้ศิลปินเนี่ยโชว์แต่ละโชว์เนี่ยมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ศิลปินแซวศิลปินด้วยกันเล่นมุกต่อกัน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เล่นมุกกับศิลปิน ศิลปินเล่นมุกกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยนะคะ เราอย่าทำให้FC เนี่ยมาโฟกัสที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียวนะคะ เพราะว่า ศักยภาพ ของศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกตอนนี้แต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพนะคะ ทั้งในเรื่องการแสดงการร้องนะคะ การแสดงการร้องเพลง มีศักยภาพทุกคนนะคะ ค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ย คนที่ได้เข้าไปทำงานในค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ย ถือว่าได้เรียนรู้การแสดงทุกคนนะคะ ได้ประสบการณ์นะคะ มีผู้กำกับ แล้วก็มี คุณครูด้านต่างๆนะคะ มาช่วยแนะนำนะคะทำให้ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ย เป็นนักแสดงไปในตัวนะคะ เป็นนักแสดงไปในตัว มีโชว์ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ว่าทำไม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยที่ผ่านมา1ปีเนี่ยนะคะ เส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ก็ไม่เหลือบากฝ่าแรงที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะนำพาค่าย นะคะไปเป็นที่ยอมรับของ FC นะคะ เจ้าภาพให้การยอมรับเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ที่น้องโกกิได้โพสต์นะคะ ก็FC นะคะคงได้เข้าไปดูโพสต์ของน้องโกกินะคะ น้องโกกิ จะพูดในแนวทาง ที่ว่า จะไม่ชมใครออกสื่อ จะไม่ชมใครออกสื่อแล้วก็ จะไม่ตำหนิใครออกสื่อเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะชมเนี่ยมันสามารถออกสื่อได้เนี่ยแต่การที่ตำหนิ คนในค่ายมาตำหนิคนในค่ายเนี่ย มันทำให้ ภาพลักษณ์ของค่ายเนี่ยสั่นคลอนได้นะคะ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยทุกคนคือ FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นะคะ แต่ถ้าศิลปินถูกคนในค่ายตำหนิด้วยกันหรือว่าอะไรกันเนี่ย มันก็กระทบ ไปถึงบอสนะคะ มันก็เหมือนกันคนในค่ายไม่สามัคคีกันเนี่ยค่ะทุกคน นะคะ เหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเป็นดราม่าในค่ายเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องเอาออกมาพูดก็ได้นะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยพูดได้เพราะว่าฐานะเป็นเจ้าของค่ายนะคะ แต่ไม่อยากให้เอา คนในค่ายเนี่ยมาตำหนิคนในค่ายด้วยกันนะคะ มันก็จะกลายกว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ นะคะให้มันเป็นปกติขึ้นมาเนี่ยบางทีก็ต้องพูดออกไปอีก บอสก็ต้องมีภาระหนักขึ้นในการที่จะต้องมาชี้แจงต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็เห็นด้วยจริงๆนะคะว่าน้องโกกิบอกว่าจะตำหนิใครก็ไม่ตำหนิใครออกสื่อชมใครก็ไม่ชมใครออกสื่อนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องของภายในอ่ะบางทีก็ไม่จำเป็นจะต้องนำออกมาพูดมาก ออกมาพูดให้กับ คนข้างนอกนะคะ ในค่ายก็เคลียร์กันไปนะคะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีก็มี คน นะคะคนข้างนอกมาเนี่ยมองตอนนี้มองภาพของโตเกียวมิวสิกเนี่ย เป็นภาพที่เป็นศิลปินรุ่นใหม่ นะคะ มีน้องๆอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ นะคะ น้องซีแกมอย่างเงี้ยนะคะ ก็อายุน้อยนะคะ แต่ละคนก็เป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ เจ้าของค่ายก็อายุน้อยนะคะ เขาก็มองว่าเก่งมากนะคะ กับค่ายโตเกียวมิวสิกที่มีคนอายุน้อยๆนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็อายุแค่นี้นะคะ แต่สร้างอาณาจักรสร้างค่ายสร้างผลงานนะคะ ออกมาFC ให้การยอมรับมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรื่องของคุณครูจุนนี่นะคะ คุณครูจุนนี่เนี่ยหลังจากที่เปิดตัวน้องมัดหมี่นะคะ มาบอก FC ทุกคนแล้วว่ามีลูกนะคะ การมีลูกก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ แต่ว่าน้องคุณครูจุนนี่นี่อาจจะกลัว FC ไม่เข้าใจนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะคุณครูจุนนี่เนี่ยกลัว FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เข้าใจนะคะว่าถ้ามีลูกแล้วเนี่ย FC จะให้การยอมรับแค่ไหนนะคะ คุณครูจุนนี่ก็คงจะปรึกษากับบอสนะคะ กับทางค่ายเรียบร้อยแล้วว่าจะขอเปิดนะคะ ซึ่งบอสก็คงให้แนวทางไปนะคะว่าจะยังไงนะคะ แต่ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ที่คุณครูจุนนี่ได้มาเปิดเผยว่ามีน้องมัดหมี่นะคะ แล้วน้องมัดหมี่น่ารักมากเลยนะคะทุกคน น้องมัดหมี่นี่มีความเป็นศิลปอนาคตเนี่ยค่ะ เป็นศิลปินได้เลยนะคะ น้องขึ้นเวทีนะคะ น้องมัดหมี่ไม่มีความประหม่าเลยนะคะ ไม่งอแงเลยค่ะ เล่นกับพี่ๆนะคะ เล่นกับพี่ยูริ พี่ซีแกมนะคะ น้องซีแกมก็เลี้ยงน้องได้ดีเลยนะคะ จากที่ภาพที่ออกมานะคะ เดินจูงมือกันเนี่ยค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยค่ะ น้องมัดหมี่นี่ถือไม้นะคะ การฟ้อนหรือว่าการเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าโตมาอีกหน่อยเนี่ย ก็สามารถนำมาเป็นศิลปินเด็กได้เลยนะคะ สามารถปั้นได้อีกคนได้เลยทีเดียวนะคะ น้องมัดหมี่น่ารักมากนะคะ FC ให้การยอมรับมากเลยค่ะ หน้าเวทีก็ได้รับพวงมาลัยจากแม่ๆนะคะ จากแม่ๆ FC นะคะ ก็ถือว่านะคะ เป็นอะไรที่คุณครูจุนนี่เนี่ย ก็ยกภูเขาออกจากอกนะคะ หลังจากที่เปิดตัวน้องมัดหมี่มานะคะ ส่วนตัวคุณครูจุนนี่เองเนี่ยก็นะคะ ได้เจอดราม่านะคะ เจอคนมาด่านะคะ คุณครูจุนนี่ก็แคปข้อความไว้เหมือนกันนะคะทุกคน คนที่มาด่าคุณครูจูนี่เนี่ย หาว่า ให้ ตัวเองเป็นครูเนี่ยเป็นครูสอนหนังสือเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติเนี่ย แต่พอต้องไป ใช้คำพูดไม่ค่อยสุภาพบนเวที นะคะแต่งตัว แบบไม่เรียบร้อยนะขึ้นเวทีมีการเต้นแบบไม่สุภาพ จริงๆแล้วเท่าที่ดูมาเนี่ย คุณครูจูนี่เขาก็ใช้หน้าที่ของตัวเองเนี่ย นะคะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะคะ ตอนที่ทำหน้าที่เป็นครูเนี่ยก็ ไม่ได้ทำให้หน้าที่หลักเสียหายนะคะ คุณครูจูนี่ แบ่งแยกเวลาได้นะคะแบ่งแยกแต่ละหน้าที่ได้ หน้าที่ของคุณครูจูนี่คือหน้าที่เป็นครูแต่ก็ ไม่ได้ทำให้หน้าที่ครูขาดตกบกพร่อง พออยู่บนเวที ก็ทำหน้าที่ของศิลปินได้เต็มที่นะคะ คุณครูจูนี่ร้องเพลงมีพลังเสียงมากเลยนะคะทุกคน มีพลังเสียงมากเลยร้องเพลงเพราะนะคะ เพราะว่าถ้าเดินสายไกลๆเนี่ยคุณครูจูนี่ก็คงไม่ไปนะคะเพราะว่า ถ้า วันรุ่งขึ้นไม่ได้เป็นวันหยุดหรือวันอะไรค่ะหรือว่า วันธรรมดาแต่แสดงใกล้บ้านนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะคนเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีอาชีพเดียวนะคะอย่างที่แอดก็เคยพูดไปในคลิปนะคะ ไลฟ์นี้ก็มาอธิบายให้ฟังอย่างว่า สามารถเดินสายได้ค่ะถ้าไม่ได้ไกลจาก บ้านมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเช้าก็ต้องลุกขึ้นไปสอนหนังสือนะคะลุกขึ้นไปสอนเด็กๆนะคะ คนเราสามารถทำได้หลายอาชีพนะคะ ถ้าทำอาชีพเดียวอะบางทีเงินมันก็นะคะไม่ได้พอใช้นะคะ อาชีพราชการก็ไม่ได้ที่ว่า เงินจะเยอะมากนักนะคะในบางสาขาหรือในบางแขนงนะคะ เพราะ คุณครูจูนี่ก็มีภาระนะคะไหนจะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูลูกนะคะ ก็ต้องเก็บเงินเก็บทองนะคะ ไว้เพื่อเป็นการศึกษาของลูกในอนาคตนะคะ คุณครูจูนี่ก็เคยพูดนะคะว่าชีวิตก็ ทำงานนะคะทำงานมาตลอดนะคะ ไม่ได้กินไม่ได้เที่ยวอะไรนะคะคุณครูจูนี่ค่ะ นะคะ ทำงานเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ แล้วก็ แต่ก็ดีนะคะคุณครูจูนี่ก็ยังมีอาชีพหลักนะคะ ก็คืออาชีพราชการนะคะ ก็ดีนะคะที่มาเป็นศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกแต่ยังไม่ละทิ้งความเป็นครูนะคะ เพราะว่าอาชีพราชการก็เป็นอาชีพที่มั่นคงอาชีพหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะทำอาชีพเสริมไปด้วยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะงานหลักเราก็ไม่ได้ทำให้เสียหายอะไรนะคะ ก็ยังกลางวันก็ยังไปทำหน้าที่เป็นครูได้นะคะ ส่วนในเรื่องของศิลปินท่านอื่นๆนะคะ ตอนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เพชรโนนตุ่นนะคะ ต้องยอมรับว่าเพชรโนนตุ่นเนี่ยคุณครูชินจังน้องยูรินะคะ แล้วก็น้องก้อง แล้วก็อีกหลายๆคนนะคะ ที่ได้มาแสดงในนามเพชรโนนตุ่นของค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะ น้องๆสามารถโชว์ศักยภาพนะคะ ในการเป็นนักร้องนักแสดงเล่นตลกนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนต้องมีการซ้อมนะกันนะคะกว่าจะรวมตัวกันซ้อมได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กว่าจะซ้อมได้แต่ละช็อต โอ้ก็ค่อนข้างที่จะหาเวลากันนะคะ แต่ทุกคนก็เก่งนะคะ แสดงโชว์ตลกนะคะ เนี่ยค่ะ ศักยภาพของโตเกียวมิวสิกของเพชรนนตุ่นนะคะ ถ้าวันไหนทุกคนว่างนะคะ ทุกคนก็คงจะมาซ้อมกันนะคะเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ MV ของครูชินจังกับน้องก้องวายุนะคะ ทุกคนก็ช่วยเข้าไปดูด้วยนะคะ สนับสนุนนะคะให้ยอดวิวเยอะๆนะคะ ในเพลงของคุณครูชินจังกับน้องก้องวายุนะคะ ช่วยสนับสนุนค่ายนะคะ ในฐานะ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ไลฟ์นี้นะคะแอดก็จะไลฟ์สัก 25 นาทีพอนะทุกคน ก็ไม่ค่อยสบายนะคะ แต่ก็อยากไลฟ์นะคะอยากไลฟ์เพื่อที่จะได้มาต่อยอดนะคะ เพื่อให้ทุกผู้ติดตามนะคะ หรือว่า FC ของช่อง Miss Story นะคะ ได้มาเห็นกันทางไลฟ์สดบ้างนะคะ มาทักทายกันบ้างนะคะ ก็ไลฟ์นี้นะคะฝากFC นะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ช่วย กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดไลค์กด แชร์นะคะ ช่อง มุกมิลค์ สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ เข้ามาชมไลฟ์นะคะทุกๆคนนะคะ ก็ไลฟ์นี้นะคะ ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ